กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับวันนี้กับAnn part ที่3ละ หลังจาก part ที่แล้วที่เราหนีตายจากรูปปั้นนะครับ ก็ ต้องบอกเลยว่าใช้เวลานานมากนะกว่าจะรอดมาได้นะครับ ที่จริงมันควรจะผ่านมา นานแล้ว แล้วก็เจอ สิ่งกีดขวางอีกโอ้โหนานกว่าเดิม โอเค ต่อไปเราจะไปสวนของไหนไม่รู้อ๋อแล้วก็ part ที่แล้วเราได้รู้อดีตของ Ann ด้วยนะครับ ก็ ยังมีบางจุดที่ผมแปลผิดไปบ้างนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม มา อ๋ออันนี้เราจะไปเราถามก่อน แล้วงานของคุณยูนิตา ถามเกี่ยวกับงาน ฉันก็ตัดสินใจที่จะทำงาน security guard นะ ฉันทำได้ทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนี้ แต่ยังไงก็ผอ.กับบริษัทฉันเนี่ย to be fail safe ไม่สามารถที่จะดูแลก็คือ fail safe ก็แบบ ความปลอดภัยล้มเหลวอะไรประมาณเนี้ย เพราะในกรณีที่มีนักเรียนแหกกฎแล้วก็ element ก็อยู่หลังเที่ยงคืนเนี่ย มันเป็นโอกาสที่แบบบางมากๆ แต่ก็ใช่ Ann เพราะเธออยู่นี่แล้ว ฉันต้องทำให้ชัวร์ว่าจะไม่มีใคร หลงเข้ามาในนี้อีก แล้วก็ออกไปจากที่นี่ด้วยความปลอดภัยนะ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะ No way มันไม่มีทางที่จะเมินเฉยต่อเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นถูกไหม เอ้ยยังไม่มีอีกเรื่องนึง นี่คือเรื่องทั้งหมดที่คุณรู้แล้วงั้นเหรอ เอ้ย that I need to know นั่นคือเรื่องทั้งหมดที่ฉันต้องการที่จะรู้ งั้นเหรอ อ๋อ ใช่ Ann บางอย่างเนี่ย ฉันลืมบอกเธอไป เข้าใจละ อ๋อ ไม่ใช่ เธอก็เห็น เวลาทำงานเนี่ยของ เวลาทำงานของที่นี่มันต่างกันออกไป ฉันก็ไม่ค่อยชัวร์แต่ว่า my observation เนี่ย เหมือนแบบห้องทำงานอยู่ที่นี่ I can safely and smooth และนั่นเป็นโอกาส วันต่อวัน อ๋อ มันจะเปลี่ยนไปวันต่อวัน อ๋อ ห้องทำงานนะเนาะ ก็คือมันทำงานในแบบที่แบบนี้เลย ก็คือเดินตรวจหา แต่แล้ววันหนึ่ง เมื่อ ฉันอะไรอะ เมื่อตอนเช้ามาถึง แล้วก็ another when เมื่อฉันดูไปก็ ปาไปแล้ว 48 ชั่วโมง นั่นคือประสบการณ์ที่แย่ที่สุดเลย อ๋อ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าพวกเราโชคดีบางที ตอนเช้าอาจจะ มาถึงเร็วๆนี้ก็ได้ ยังไงก็เถอะ พวกเราควรที่จะหาทางออกก่อน ในกรณีที่ผิดพลาด can really happen โอเค เอ๊ะ โอ้โห เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นผีตัวสุดท้าย แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือไอ้นั่นที่อยู่กับเรา Fashion Department มีเปียโนที่ขึ้นมาชั้น2ชั้น3อ๋อ ชั้นนี้อาจจะเป็นชั้นก่อนสุดท้ายก่อน chapter 4อันนี้ห้องถักเย็บ ผ้า ชั้นเย็บผ้าเฮ้ย หุ่น แปลก มันขยับหรือเปล่า มันขยับแหละโอ้ย เฮ้ยจะบาลาหึง มาอยู่ได้ไงเนี่ย Ann ฉันรู้สึก ไม่ดีกับไอ้นี่เลย เรารีบไปกันเถอะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้าไปไหนวะ เฮ้ย แล้วมันจะขึ้นมาทำไม กูก็ว่าอยู่มึงหายไปไหนไอ้ห่าเอ้ยจำสแกร์แบบนี้ไม่น่าอยากรู้อยากเห็นเลย โอ้ ที่นี่มันที่ไหนกัน มีเก้าอี้ด้วย ไอ้กล่องนี้มันชวนเปิดอยู่ ดูกล่อง ว่างเปล่า กล่องนู้นก็กล่องนู้นด้วย ว่างเปล่า กล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้ ว่างเปล่า ว่างเปล่าไปหมดเลยจ้า โอ้ยคุณพรี ทางนี้เหรอ โอ้โอ้ ต้นไม้เหี่ยว มันปิดทาง แล้วก็เขียนอยู่ข้างล่าง ปลุกพวกเขาทั้งหมดขึ้น ต้องรดน้ำเหรอ อาจจะต้องรดน้ำนะ อันนี้หุ่นรองเสื้อมีกระโปรงอยู่ โอ้โออันนี้อะไรอ่ะ อันนี้โค้ด Mister Skirt แล้วก็ Little Scrub Where they พวกมันอยู่ไหนกัน ฮะ คุณ Mister Coat Mister Skirt แล้วก็ Little Scrub เธอหาพวก เขาให้หน่อยให้ฉันหน่อยได้ไหม โค้ดสเคิร์ตแล้วก็สครับ เอากลับมาทีนะ โอเค อันนี้คุณสเคิร์ตครับสเคิร์ต สเกิร์ต โอเค คุณสเคิร์ตแล้วก็ คุณสครับ อ๋อนี่ไงได้สครับแล้วแล้วก็มิสเตอร์โค้ช มิสเตอร์โค้ชอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะปลุกให้ตื่นหมายความ อ๋อ ปลุกให้ตื่นเข้าใจละ นี่ไงปลุกให้ตื่น ขอบคุณ ตัวอะไรอะ คุณโค้ดโอเค คุณมิสเตอร์โค้ชมิสเตอร์ โอเค โค้ดแล้วก็สครับ อ่ะเรียบร้อย โอ้คุณมิสเตอร์โค้ดมิสเตอร์ คุณนายสเคิร์ตแล้วก็เจ้าหนูสครับ โอ้ยฉันคิดถึงพวกเธอมากเลยนะ โอเคไปอยู่ข้างๆกันนะ save ก่อนเลย ไม่มีอะไรพูดแล้ว อ้าวเป็นไงบ้างทุกคน ที่ผ่านมาเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไรวะนะ อ๋อเนี่ยโอ้โหแล้วมาเจอทางแบบนี้ เอ๊ะ3ช่อง2เอ๊ะ แล้วนี้อะไรอ่ะ โอ้แต่นั่นมันเดินยุดเยี้ยเลย อันนี้1เอา1ช่องไหนเนี่ย ชิบหายแล้ว เดี๋ยว4 3 1 4 2อ๋อประตูห้องเหรอ ห้องซ้าย ชิบหายละ เดี๋ยวนะห้อง2อ๋อ1คืออันแรกเดี๋ยวนะ1คืออันไหนวะ อ๋อ1คือผมจำ4ไม่ได้คือ3มันรู้อยู่3มันคือช่อง2 4คือช่อง4โอเค4คือห้อง4คือช่อง4โอเคโอเคโอเครู้ละ Final Project ของแฟชั่นนะครับ นักเรียนต้องดีไซน์ ธีม แล้วก็การดีไซน์ขั้นสุดท้ายก็จะได้ มีบางคำหาทาย อันนี้ห้อง2แล้วก็อันนี้ นี่ แล้วก็ห้อง4โอเค เอาว่ะทีเดียวผ่าน นี่มันทางตัน แต่เราต้องใช้ของในนี้แน่ๆแต่เอาไปทำอะไรไม่รู้ พุย ชอบแบบนี้ What หลอดไหนเนี่ย แชร์เลตนี่ไงเจอแล้ว แปลว่า security guard ไม่เกี่ยว เย้ย สวัสดีคุณ security guard แค่ นี่ นายต้องการอะไรกันแน่เนี่ย นี่คุณ ฉันต้องการอะไรงั้นเหรอ งั้นฉันต้องการเล่น and wear her clothes และใส่เสื้อให้กับเธอ ไม่ โอ้ แค่ นี่มันชั้นหนึ่ง ทางไปชั้นหนึ่งมันโดนบล็อกอยู่ โดยหุ่นของนาย ฉันตัดดีเมน ฉันต้องการให้นายเนี่ยขยับพวกมัน หรือไม่ก็ รีสอร์ท เมโชได้แน่นอนจะขยับพวกมันถ้า if you give me the girl ถ้านายให้ผู้หญิงคนนั้น ไม่ โอ้เธอหน้า security guard ฉันก็อยากจะเล่นกับเธอเหมือนกันนะ หุบปากไปเลยแล้วขยับพวกมันซะตอนนี้เลย ก็ได้ก็ได้ ฉันจะขยับพวกมันแน่ที่รัก แต่ก่อนอื่น no one condition แต่ก่อนอื่นเธอต้องมาเล่นกับฉันก่อน พวกเราไม่มีเวลาสำหรับเกมของนายแค่ โอ้ คุณก็รู้ทางที่ดีที่สุดนี่นะ มันคิดว่ามันไม่น่าจะได้อะไรคิดว่ามันไม่ได้ผลบ้างงั้นเหรอ ที่นี่เป็น ชั้นของฉัน และ นายก็ต้องทำตามกฎของฉัน นายก็รู้นี่ใช่ไหม เฮ้ย ถูกไหมล่ะคุณผู้ชาย ถูกไหมล่ะคุณนายไม่ใช่คุณผู้ชาย อ๋อพวกนายก็คือไอ้พวกนี้ก็ว่าอยู่มีสองคนพวกนายได้ไง พวกเราก็เข้าใจกันแล้วนี่ Security Guard เอาละ ตอนนี้พวกเรามาเล่นเกมง่ายๆก่อนแล้วกันอย่างเช่น ซ่อนแอบ ถ้าคุณซ่อน ถ้าคุณหาผม ถ้าคุณหาฉันเจอเนี่ย ฉันจะขยับ หุ่นให้ แต่ถ้าคุณแพ้ คุณต้องยอมแพ้แล้วส่ง เด็กผู้หญิงคนนั้นมาให้พวกเรา โอเค เอาละทาดา Ann โยบฉันไว้นะ save ก่อนเลย โห เพลงมันเล่าหลือมากอะ มา เฮ้ย เดี๋ยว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 โอ้โห ฟุบ ฟุบโอ้ยเฮ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวไปนี่ก่อน โอเค ไปละ มาสิคุณ Security Guard มาหาฉันเลย พอได้แล้วแค่ เวียนได้แฟลชไดรฟ์อันเดียวทำกูชิบหาย มันอยู่ไหนวะ เฮ้ยอ๋อโอเค อันนี้มันจะลง เราอยู่ตรงนี้ได้ไหม อันนี้จะเดินเป็น โอเค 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 ตรงนี้รอดอยู่ โอ้โห มันไวมาก เฮ้ย เดี๋ยว โอเค วิ่ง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  โอ้โห แล้วเราต้องรีบวิ่งไปเลย save save เฮ้ย โอเค ทางนี้มัน น่าไม่เป็นไร จับได้แล้ว ช้าจังเลยคุณ Security Guard ช้าจังเลยว่าไงนะ ฮะ โอ้มันโกง ไปไม่ได้ด้วยแล้วกูต้องกลับไปใหม่อ๋อ เดี๋ยวเมื่อกี้ save ยังวะ โอเค โอ้โห เสียวเสียวเสียว โอเครอมันกลับลงไปโอเค ตอนนี้จับได้แล้วคิดอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยแม่งโกง โอ้โหกู save ตรงนี้เลย ดีนะมัน save ได้ทุกที่ โอ้ย มันไปไหนเหรอวะกลับเข้าห้องเหรอ มันไปไหน อ๋อไม่ใช่ โอ้โหแล้วกูต้องวนอยู่ตรงนี้กี่นาทีกี่ชั่วโมง จับตัว หยุดเลย เฮ้ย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  ออกกันไม่ได้ออกกันไม่ได้ มึงขึ้นไปดี เรียบร้อย โอเคต้องมาอยู่ตรงนี้อีก หยุดวิ่งได้แล้ว ไม่ใช่หยุดวิ่งหยุดหนี โอเค เอ๊ะ ฮะ ขอบใจ Ann ตอนนี้ละไปกันเถอะ ว่าไงนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไปละจ้า กู save ตรงนี้ด้วย มึงไม่ต้องตามกูมา หยุดเลย เฮ้ยเจ้าบัม ไม่ไม่ไม่นี่พวกนายจะไปไหนกันเนี่ยเอ้ย ชั้นนี้มันไม่ไม่พวกนายจะไปไหนกันกลับมา ไปไงเนี่ย มันตามมาอยู่นะ กลับมาที่รัก วิ่งดิ ชั้นที่ ยาวสุดแล้วมั้งเนี่ย คุณ security guard คุณก็รู้ ฟูไท อันนี้ต้องแปลว่ะ ไร้ประโยชน์โอเค ไร้ประโยชน์ <laughs> โคตรเลียวเลย <laughs> โคตรเลียว โอเค จะได้ออกไหมเนี่ย <sighs> ดูเหมือนว่าเราจะ หนีจากเขาได้แล้วนะ เธอโอเคไหม Ann พวกเราควรอะ เฮ้ Ann ตลก ได้คำใหม่ unless useless ผู้ไทยไร้ประโยชน์เหมือนกัน เฮ้ย น่าสงสารจัง เธอต้องมาเจอเรื่องน่ากลัวและแถมเหนื่อยอีก โอ้ยมันเวลาช่างยาวนานเหลือเกิน เธออยู่ที่นี่นานไปแล้ว อย่าบอกนะต้องเล่นเป็น Security Guard จะทำอะไร แล้วเดินไปเดินมาทำไมอ่ะ นี่มันแย่มากเพราะเราอยู่ที่นี่นานไปแล้ว เดี๋ยวอยู่ เราควรที่จะ getting more ควรจะออกไปจากที่นี่ โอเค เราไม่ควรที่จะอยู่ที่นี่นานกว่านี้ บางทีฉันควรที่จะ ไปสำรวจข้างหน้าก่อน จะบอกอะไรเป็น security guard Ann รู้ว่า ทางออกมันอยู่ที่ไหนซะ แห่งในชั้นนี้ พวกเราจะ กลับไปใช่ไหม ไม่ต้องกังวลนะ ฉันไม่ปล่อยให้เธอ อยู่ที่นี่นานหรอก จะ พาเธอกลับก่อนที่เธอจะรู้ซะอีก เอ้ยไม่ใช่ เธอรู้ไหมเออ พวกเราใกล้แล้ว ฉันสัญญา จะพาเธอออกจากที่นี่เอง จะปล่อยฉัน ไว้ อย่างนี้หรือเปล่า The Air โถงทางเดิน เอ้ยโถงทางเข้า What นั่นเธอนี่นะ ใจเย็นใจเย็น คุยกันได้ครับ ไม่น่าคุยมันนำทางด้วย นี่เธอ มาทำอะไรที่นี่เนี่ย ไอ้หุ่น Security เอ๊นี่มัน Security Guard นี่นะ ออกไปเลย ฉันกำลัง ไปให้ไกลเลย ฉันยุ่งอยู่ เฮ้ คนนี้ ยัง ไปโชว์เดอะฮอล คนนี้ไม่รับมุกเลยนะ ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ เฮ้ตอบฉันมา อะไร ฉันไม่มีเวลาสำหรับเรื่องนั้น อุปาก จะพูดอะไรวะ อะ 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 วะอะไร ไหนมันน่ารำคาญ จะต้องหาทางออกก่อนที่ จะต้องหาทางออกให้เร็วที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ โอเค โอ้เล่นเป็น Security Guard ดูถือไม้ด้วย โอเคสำหรับ part นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปละเจอใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า